สวัสดีนะคะเพื่อนๆวันนี้น้องบีจะผัดมันฝรั่งแบบคนเยอรมันนะคะ ใส่น้ำมันไปเลยแล้วก็อันนี้มันฝรั่งต้มนะคะเพื่อนอย่าให้มันเละมากเนาะให้มันหั่นแล้วเป็นแผ่นๆอย่างนี้ เทไปเลย ผัดอันนี้ให้มันเกรียมก่อนนะคะเพื่อนมันต้องแบบไหม้ไหม้กระทะมันถึงจะอร่อยนะ พอมันเริ่มเกรียมๆนะคะ เพื่อนเราถึงจะใส่ หอมใหญ่นะ แล้วก็เบคอนนะคะเพื่อนเบคอนสับ ใส่ลงไป แล้วก็ใส่พริกไทยนะคะ อันนี้คือที่เขาใส่ผัดอันอัน Kartoffeln นะคะเพื่อนมันฝรั่ง ถ้าไม่มีเราก็ใส่แค่เกลือนะคะเพื่อน ใส่เกลือใส่อันนี้ลงไป ใส่เกลือแล้วก็ใส่ปาปริก้านะคะ ผงปาปริก้า พอมันจะเสร็จแล้วนะคะเพื่อนปิดท้ายด้วยเนยใส่ลงไปบึ้ม เนยเนยไปเลยเนย เสร็จแล้วนะคะเพื่อนเทใส่จานนะจ๊ะเอาจานมาก่อน เทไปเลยนะจ๊ะ หอม อร่อยนะคะเพื่อนจะแบบ อร่อยนะ ต้องไม่ไหม้เกรียมๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะเพื่อนผัด มันฝรั่งสไตล์น้องบีนะคะ อาหารฝรั่งของคนดอยช์นะคะ ไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบาย